สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับกับงานที่มีชื่อว่าพระนครคีรีเมืองเพชรซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 35 แล้วนะครับและงานในปีนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการจัดเป็นพิเศษด้วยเพราะว่าเป็นการเฉลิมฉลองนะครับกับการที่จังหวัดเพชรบุรีนั้นนะครับได้รางวัลทางด้านเมืองแห่งการสร้างสรรค์ด้านอาหารของ UNESCO นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนอกจากที่เที่ยวสวยงามอย่างที่คนเห็นในภาพถ่ายนี้แล้วนะครับเรื่องอาหารของจังหวัดเพชรบุรีก็เป็นที่นิยมไม่แพ้กันแล้วก็ถือว่าเป็นมรดกโลกทางด้านวัฒนธรรมอีกอย่างหนึ่งด้วยและในวันนี้เราก็จะมาเยี่ยมชมงานแหละครับว่าเขาจะมีอะไรให้เราได้ชิมกันบ้างและในงานในวันนี้เนี่ยจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างมาติดตามกันนะครับ ครับจากที่ได้เป็นเมืองแห่งการสร้างสรรค์ด้านอาหารของ UNESCO นะครับหรือ City of Gastronomy นั้นนะครับก็เลยทำให้จังหวัดเพชรบุรีนั้นนะครับได้มีการรวมตัวกันของผู้ประกอบการด้านอาหารตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำนะครับเพื่อที่จะในการยกระดับมาตรฐานการผลิตอาหารซึ่งก็ถือว่าเป็นอาหารท้องถิ่นทั้งอาหารคาวอาหารหวานรวมไปถึงขนมขบเคี้ยวต่างๆนะครับเพื่อสร้างสรรค์ให้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆแล้วก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของจังหวัดเพชรบุรีครับ ขอบคุณครับครับอันนี้เรียกว่า คีรีพิรันยาชื่อมันคืออะไรอะครับ
จริงๆมันมาจากไทยพิริยาค่ะ แต่เรามา adapt โดยการ represent สถานที่จากเมืองเพชรบุรีก็คือพระนครคีรี
อ๋อ
ก็เลยเป็นคีรีพิรันยา
มาประยุกต์ เดี๋ยวลองชิมดูเนาะ ชื่นใจดีครับมีเค็มๆแล้วก็หวานๆน้ำตาลโตนดแล้วก็มีกลิ่นของมะนาวอร่อยอร่อย ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับอร่อยครับดีเลยครับ อุ้ยขนมตาลก็น่ากินนะ <laughs> เอาขนมตาลไปมา
ค่ะ
เอาขนมตาล5ชิ้นครับ
เขาเป็นคนของได้
โตนดทอดนี่คืออะไรอะครับ
โตนดทอดคือจาวที่อยู่ในลูกโตนดนะคะเราจะเอามาชุบแป้งทอดค่ะ
มันหวานไหมอะ
หวานค่ะเพราะเราจะต้องเอาไปเคี่ยวก่อนค่ะ
อ๋อยังไงก็ต้องหวาน <laughs>
ค่ะ แต่ว่าไม่หวานมากค่ะเพราะว่าจะมีตัวแป้งช่วยตัดรส
อ่ะงั้นเอาอันนี้
ค่ะ
ชุดหนึ่ง
สามชิ้น20
ใช่ครับเอา3ชิ้นครับแล้วก็เอาน้ำตาลสดแก้วหนึ่งครับขอบคุณครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
รวมคิดเงินเลยนะครับ อันนี้เป็นของชุมชนหมดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะของอำเภอบ้านลาดค่ะ
อ๋อ อันนี้ที่อื่นไม่มีขายเหรอครับ <laughs> ต้องอำเภอนี้อย่างเดียวบ้านลาดอย่างเดียว เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้มันเป็นน้ำตาลสดอย่างที่หลายๆคนคุ้นอยู่แล้วขนมตาล แล้วอันนี้ก็จะเป็นโตนดทอดนะครับซึ่งอันเนี้ยไม่เคยเห็นครับเดี๋ยวต้องลองชิมกันว่าเป็นยังไง เฉพาะที่บ้านลาดอย่างเดียวบ้านลาดเขาบอกว่าอร่อยมากเป็น original จากบ้านลาด <laughs> ครับขอบคุณครับ ครับ